สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแกะดำ ได้เวลาแล้วครับที่เราจะมาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากันนะครับแล้ววันนี้เนี่ยนะครับแน่นอนครับเราจะได้มารู้กันแล้วว่าแชมป์จะเป็นใครกันแน่จะเป็นแชมป์เก่าของเราหรือจะเป็นแชมป์ใหม่กันแน่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับฝ่าฟันกันอย่างสูสีดุเดือดกันเลยทีเดียวเป็นยังไงนั้นไปชมภาพกันได้เลยครับ กดครับ
เสาร์ที่แล้วเป็นการแข่งขันระหว่างคุณคิมแชมป์เก่ากับคุณกฤษ
ทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกครับ คือแกะดำครับ
นาฏยศาลาหุ่นละครเล็กเป็นแกะดำ
เทควันโดครับ คือแกะดำครับ
ปั้นจักรศรีรัตน์คือแกะดำ
ไม่ใช่แกะดำ
ต่างฝ่ายต่างตอบไม่ถูกจึงไม่มีใครได้คะแนนทั้งสองข้อ
อะไรอ่ะย่าหนุนแมวเป็นแกะดำ
ใช่แกะดำครับ
พอมาข้อนี้เข้าทางคุณคิมตอบถูกสบายๆขึ้นนำไปก่อน3-0
มาพบกับแชมป์3สมัยและผู้ท้าชิงของเรากันเลยดีกว่านะครับคุณเจนนิเฟอร์คิมและคุณกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่กิตครับเป็นไงครับหลังจากที่พกมา1
ครับ
สัปดาห์แชมป์คนนี้ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะพี่ถือว่าฟลุกๆไปงั้นแหละ
อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เขาตอบถูกข้อเดียวผมตอบไม่ถูกสักข้อเลยครับ วันนี้ฮะเดี๋ยววันนี้ฮะวันนี้ฮะวันนี้ฮะ
วันนี้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
วันนี้ได้รู้กันแน่นอนนะครับว่าเราจะได้แชมป์คนใหม่หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นแชมป์เก่าของเรานะครับจะได้เป็นแชมป์4สมัยกันเลยพี่คิมพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
คุณกฤษพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วประจำที่กันเลยดีกว่าครับ
เชิญเลยครับ
กติกาของเรานะครับเช่นเคยครับมีคำถามด้วยกันทั้งหมด5ข้อนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเล่นไปแล้ว3ข้อด้วยกันเพราะฉะนั้นเหลืออีก2ข้อพร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญานะครับกับคำถามข้อที่4ครับ
เหมือนปลาโลมา แมวน้ำเลยมันเหมือนแมวน้ำ
ชอบครับ ไง
นี่แหละนะครับโจทย์ของเราครับแตรวงนั่นเองนะครับ และมาดูตัวเลือกของเรากันเลยดีกว่านะครับ เล่นเฉพาะงานรื่นเริงใช้เครื่องดนตรีประเภทตีและเป่าไม่จำเป็นต้องมีนางรำวงโยธวาทิตและเพลงพม่ากลองยาวครับถ้าพร้อมแล้ว กดครับ
นึกไม่ออกเหมือนกัน
อาจจะไม่คุ้นกับเพลงพม่ากลองยาวพอจะ sample ให้ได้ไหมครับคุณโกะ
ตับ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  ตับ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 
คุณคะมีเครื่องในชนิดอื่นไหมคะมีแต่ตับอะค่ะดิฉันไม่กินตับค่ะ หัวใจม้ามปอดมีไหม
เมื่อกี้ใบ้กันซะจนตับจะแลบอยู่แล้วนะครับ ไว้สักครู่นี้เนี่ยนะครับคุณกฤษนะครับกดได้ก่อนครับเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะตอบเองหรือจะปล่อยแกะครับ
ลังเลลังเล
ปล่อยแกะ
ปล่อยแกะครับ
ปล่อยแกะ สิทธิ์ในการตอบนะครับมาอยู่ที่คุณคิมแล้วนะครับคุณคิมครับเชิญวิเคราะห์เลยครับ
แตรวงเนี่ยนะคะพม่ากลองยาวน่าจะ ใช่ หมายความว่ายังอยู่ในกลุ่มนะคะวงโยธวาทิตก็เป็นวงที่ใช้เครื่องเป่าแบบนี้เหมือนกันเป็นพวกประมาณนี้คือแตรวงนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีนางรำแปลว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้โอเค ก็ยังเข้ากลุ่มอยู่นะคะใช้เครื่องดนตรีประเภทตีและเป่าใช่มันจะตีเป็นกองอะไรพวกนั้นนะคะ เล่นเฉพาะงานรื่นเริงคิดว่างานศพบางที่อ่ะ เขาก็ใช้เหมือนกันนะดังนั้นคิดว่าข้อหนึ่งเล่นเฉพาะงานรื่นเริงเป็นแกะดำค่ะ
ยืนยันมาแล้วนะครับว่าเล่นเฉพาะงานรื่นเริงคือแกะดำนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ
มั่นใจไหม ใช่แกะดำ
ใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ ข้อหนึ่งเล่นเฉพาะงานรื่นเริง ใช่แกะดำครับ
อันนี้ไม่รู้เลยนะ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับแต่ทำไมถึงได้เป็นแกะดำเดี๋ยวเราจะมาทราบกันหลังจากโชว์นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องขอต้อนรับนะครับคณะแตรวงสจุฬาลักษณ์ครับ นี่ผมประทับใจมากเลยนะยืนจากตรงนู้นนี่เห็นชัดมากเลยหัวหน้าวงใช่ไหมครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
วิรัต
อยากจะทราบนะครับว่าทำไมนะครับเล่นเฉพาะงานรื่นเริงเนี่ยถึงได้เป็นแกะดำของเราครับ
ก็คือว่าแตรวงเนี่ยสามารถเล่นในงานศพได้
ตรงเป๊ะเลยอย่างที่พี่คิมบอกเลยใช่ไหมครับเครื่องดนตรีที่ใช้นี่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องตีกับเครื่องเป่านี่ใช่ไหมครับถูกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วจำเป็นไหมครับที่จะต้องมีนางรำ
ไม่จำเป็นนะเพราะว่าถ้าเล่นแบบว่าชาวบ้าน คือเดี๋ยวพอเมาขึ้นมาแล้วก็ออกมาเองครับ เพราะว่า
เดี๋ยวพอ40 ดีกรีเข้าปากเข้ามาเองอะ
แล้วที่เขาบอกว่าเป็นวงโยธวาทิตนี่มาจากอะไรครับ
ก็คือทางนั้นจะเป็นทางสากลคือว่าเป็นวงโยที่ว่ามาจาก ต่างประเทศที่ว่าเอามาตามโรงเรียน
ครับ
อันนั้นคือจะเป่าเพลงแบบว่าประสานเสียงกันไปอันนี้คือเป็นแต่ชาวบ้าน
เพราะถ้าเป็นแตรวงก็คือลักษณะของการละเล่นใน ชาวบ้านทั่วไปนะครับตามต่างจังหวัดหรือว่าที่ใช้กันตามประเพณีส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นวงโยธวาทิตนี่ก็คือเป็นการพัฒนามาจากแตรวงอีกทีใช้ในลักษณะของงานที่เป็นทางการมากขึ้นใช่ไหมครับเพลงพม่ากลองยาวเมื่อสักครู่นี้คุณโกะเนี่ย
ชาวบ้านครับผม
sample ไปให้ดูแล้วใช่ไหมครับ
ทำไปแล้ว
อยากดูของจริง เฮ้ยยังไม่เสร็จ
อะไรทำไมพี่ชายสาวออกขนาดนั้น
ใส่แล้วแบบเต็มที่เลยนะฮะ
คือก้นโด่งไปข้างนั้นแล้วมือไม้
เอ้า
พี่ชายคะพี่ชาย
ก็เขาบอกว่ามันต้องมีนางรำไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เขาไม่ได้บอกว่ามีนายรำดิ
ใช่
เออ
เอางั้นขออีกรอบหนูอยากเห็นพระเอกทำ
ผิดตรงไหน
พี่เจอแล้วครับ
ได้ครับ
อ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคณะสจุฬาลักษณ์ด้วยนะครับ